แมวดื้อของคนโหดตอนที่หก หมาหวงก้าง วงแขนแก่งที่รัดแน่นขึ้นทุกครั้งที่ร่างกายเขาขยับทำให้แบงค์ต้องลืมตาขึ้นมามองแม้จะยังง่วงอยู่ก็ตาม ดวงตายาวลีกระพริบปิบปิบยามแสงสว่างลอดผ่านผ้าม่านสีขาวโปร่งเข้ามากระทบกับม่านตา อืม เสียงทุ้มละมุนละคนง่วงนอนหึมหำขึ้นในลำคอ ก่อนพลิกตัวหันมาหาเจ้าของวงแขนแกร่งที่กอดรัดตนอยู่ ฮะเฮียวิน ขี้เศร้าจริงๆเลยนะแมวน้อย มือเลียวพยายามผลักคนตัวโตให้ออกห่างแต่ทว่าไม่เป็นผลเมื่อคนอายุมากกว่ารวบร่างเขาเข้าไปกอดอีกครั้ง เฮียปล่อย ทำไม ทีเมื่อคืนยังนอนซุกตัวมุดหน้าเข้ากับอกกูอยู่เลย ค่ะใครกันมุดอกเฮียอย่ามาขี้ตู่ มือหนาจับคางเลียวให้เงยขึ้นสบตากันพางพูด เมื่อคืนทำไมไม่ทานข้าว แบงค์เบนสายตาไปทางอื่นก่อนเอ่ยตอบกลับ ผมไม่กินเนื้องัว วินยกคิ้วขึ้นนิดๆเมื่อคำตอบที่ได้กลับมาผิดคาดกว่าที่เขาคิด เป็นมังสวิรัติ เปล่าผมแค่ไม่ชอบ มือหนายกขึ้นตบเข้าที่หน้าผากของตัวเองให้ตายเถอะเจ้าเด็กนี่ อาหารไม่ชอบเลยไม่ทานงั้นหรอ สมกับเป็นเพื่อนของน้องชายเขาจริงๆแต่หวังว่าคงไม่เป็นพวกกินอะไรเพียงอย่างเดียวเหมือนแสนดีหรอกนะ ไม่ชอบทำไมไม่สั่งให้พวกที่เอาอาหารเข้ามาไปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบมาให้ล่ะ แบงค์หันมาสบตากับคนโหดพางเอ่ยขึ้น ผมมีสิทธิ์สั่งลูกน้องเฮียได้ด้วยหรอ แน่นอนสิ ก็มึงเป็นแมวน้อยของกู แล้วนี่อยากกินอะไร กุ้งเผา คำตอบเหนือความคาดหมายทำเอาวินขมวดคิ้วอย่างแปลกใจอีกครั้ง จะกินกุ้งเผาตอนเช้าเนี่ยนะ ใบหน้าเรียวของคนอ่อนวัยกว่าพยักรับหงึกงักแทนคำตอบ วินถอนลมหายใจออกมาอีกครั้งทั้งโล่งอกและหนักใจในเวลาเดียวกัน ที่โล่งอกเพราะว่าตอนแรกนึกว่าน้องจะอดอาหารเพื่อประชดเขาแต่พอรู้ว่าไม่ใช่ก็โล่งอก และที่หนักใจเพราะดูเหมือนตอนนี้เขาคงต้องเตรียมตัวรับมือกับนิสัยการเลือกทานแต่สิ่งที่ชอบของเจ้าแมวดื้อซะแล้วสิ แล้วตอนเช้าๆแบบนี้ กูจะไปหากุ้งเผาที่ไหนมาให้มึงวะ ผมก็ไม่ได้บอกให้เฮียไปหามาให้นี่แค่บอกว่าอยากกินเฉยๆวินถึงขั้นถอนลมหายใจออกมาอีกครั้งให้กับคำตอบของเด็กหนุ่ม กุ้งเผาตอนเช้าแบบนี้คงหาให้ไม่ทันเปลี่ยนเป็นข้าวต้มกุ้งแทนได้ไหม อืม การพยักหน้ารับและตอบกลับสั้นๆของเด็กหนุ่มทำเอาวินยิ้มออกมา เพราะเขาเพิ่งสังเกตได้ว่าเวลาคุยเรื่องของกิน เจ้าแมวดื้อจะไม่ค่อยเถียงเขาเท่าไหร่ พอเห็นแบบนี้ก็คิดถึงคำพูดของน้องชายอย่างแสนดี ที่บอกว่าใครเอาของกินมาล่อเจ้าแมวน้อยของเขาก็ไปด้วยหมดเลย งั้นลุกไปอาบน้ำแต่งตัวรอ เดี๋ยวกูมา จุ๊บ เฮ้ย ทำอะไรของเฮีย มอร์นิ่งคิดไง ปากหนาหยักยกยิ้มบางๆ ให้กับการอ้าปากค้างพูดอะไรไม่ออกของเจ้าแมวดื้อ ก่อนขยับตัวลุกจากเตียง แล้วเดินออกจากห้องไป เฮียแม่ง แบงค์สบถออกมา เมื่อหายจากอาการตกใจ พร้อมทั้งยกหลังมือขึ้นถูปากของตัวเอง รถแลมโบกินี่คันหรูแล่นเข้ามาจอดที่หน้ามหาลัย ทำไมไม่ให้กูเข้าไปส่งที่หน้าคณะ วินเอ่ยถามขึ้น เมื่อเจ้าแมวดื้อข้างตัวบอกให้เขาจอดรถที่หน้ามหาลัย จอดตรงนี้ดีแล้ว ผมไม่อยากให้แสนดีกับแนนสงสัย ว่าทำไมเฮียถึงมาส่ง และเฮียเองก็คงไม่อยากให้แสนดีรู้เรื่องนี้ จริงไหม พูดจบแบงก์ก็ปลดเบล เปิดประตูลงจากรถทันที ปล่อยให้วินนั่งเงียบ มองตามแผ่นหลังของคนอ่อนวัยกว่า ที่ค่อยๆห่างออกไป ความจริง ตัววินเองเขาไม่ได้คิดจะสนใจอยู่แล้ว ว่าใครจะรู้เรื่องของเขาและเจ้าแมวดื้อ แต่ยกเว้นคนเดียวคือแสนดี น้องชายตัวเล็กของเขา อย่างที่รู้กัน แสนดีเป็นคนห่วงของมาก โดยเฉพาะเพื่อน ถ้าเกิดแสนดีรู้ว่าเขามายุ่งกับเพื่อนเจ้าตัว เขาคงโดนน้องชายตัวเล็กโกรธและกีดกันเขาให้ออกห่างจากเจ้าแมวน้อยของเขาแน่นอน เพราะแสนดีรู้ดีว่าเขาและโฟกต่างเป็นตัวอันตราย อย่างเรื่องของโฟกและเด็กที่ชื่อเฮเลน ถ้าแสนดีไม่ได้ย้ายมาอยู่ไทย โฟกคงไม่มีโอกาสได้เข้าใกล้เฮเลนแน่นอน เพราะฉะนั้นในช่วงที่เขายังไม่สามารถเอาชนะใจแมวดื้อ เขาคงยังให้น้องรู้เรื่องนี้ไม่ได้ แบงค์ นี่นาย ซื้อชุดนักศึกษาใหม่เหรอ แนนเอ่ยถามขึ้นอย่างแปลกใจ เมื่อเห็นเพื่อนหนุ่มคนสนิทใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ เดินเข้ามาในคลาสเรียน ใช่ แบงค์ตอบกลับพลางทำสีหน้าเป็นปกติ เหมือนว่าเรื่องเสื้อผ้าชุดใหม่ ไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับเขา ทั้งที่ความจริงก็แอบกลัวแนนจะจับพิรุธได้ ถ้าเกิดแนนรู้ว่าชุดที่เขาใส่อยู่ คนโหดเป็นคนซื้อให้ อีกฝ่ายจะว่ายังไงนะ แต่โชคดีที่แนนไม่ได้ซักไซ้อะไรต่อ เพราะกำลังหันไปสนใจแสนดีที่เดินเข้ามา ทั้งเริ่มแซวเพื่อนหนุ่มตัวเล็ก เมื่อเพจดังของมหาลัย ลงรูปพี่หมอกัน โชว์โมเมนต์หวานๆ ตอนมาส่งแสนดี หยุดแซวได้แล้วนะแนน พี่เขาก็ลูบหัวเหมือนปกติ ไม่ได้หวานอะไรสักหน่อย แสนดีเอ่ยขึ้น ทั้งยื่นมือถือส่งคืนให้แนน จ้า ไม่ได้หวานเลย แค่เล่นเอาแฟนคลับ กันชวีแสนดี ตายสงบ ศพสีชมพูกันเป็นแถบๆเท่านั้นเอง เวอร์น่ะแนน ฉันไม่ได้เวอร์นะ นายลองอ่านคอมเมนต์สิ แบงค์มองดูเพื่อนหนุ่มสาวทั้งสองคน พลางส่ายหัวและอดยิ้มตามไม่ได้ แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกโหวงแปลกๆ เพราะเห็นแสนดีมีความสุขกับพี่กันแบบนี้ มันก็อดให้คิดย้อนเข้ามาเรื่องของตัวเองกับคนโหดไม่ได้ ว่าสรุปแล้วความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้มันคืออะไรกัน ไม่คิดเลยว่าการเข้าผับครั้งนั้นจะเปลี่ยนชีวิตของเขาให้เข้ามาอยู่ในวงโคจรเดียวกันกับคนโหด รถนายยังซ่อมไม่เสร็จหรอ เป็นแนนที่เอ่ยถามแบงค์เมื่อไม่เห็นรถเพื่อนหนุ่มมาจอดในที่ประจำหลังจากเลิกเรียน อ๋อ ยังน่ะ แล้วจะกลับยังไง ให้ฉันไปส่งไหม ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันกลับเองได้ แน่ใจนะ อืม โอเค งั้นฉันกลับก่อนละ เจอกันพรุ่งนี้ อืม เจอกัน แบงค์โบกมือลาให้เพื่อนสาว พลางยืนมองรถของอีกฝ่ายเคลื่อนตัวออกไป แล้วถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกก่อนเดินมุ่งตรงไปที่จุดนัดหมายให้คนโหดมารับ แต่ทว่าในระหว่างทางแขนของเขาก็ถูกใครบางคนที่เดินตามหลังมาลังไว้ซะก่อน แบงค์พะพี่ไนท์แบงค์เอ่ยขึ้นอย่างแปลกใจเมื่อรุ่นพี่ต่างคณะปรากฏตัวตรงหน้า พี่ขอคุยอะไรกับเราหน่อย เออ คือ แบงค์อ้ำอึ้งไม่รู้จะตอบยังไง มือเลียวพยายามแกะมือของอีกฝ่ายที่จับต้นแขนของเขาออก นะครับ พี่อยากขอโทษเรื่องคืนนั้น ช่างเถอะครับ พี่ไม่ต้องขอโทษหรอก เพราะยังไงเราก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อยู่แล้ว นี่แสดงว่าแบงค์ไม่ได้โกรธพี่เหรอ โกรธเหรอ ไม่รู้สิครับ ผมไม่รู้ว่าควรรู้สึกกับพี่ยังไงดี เพราะเราเพิ่งเจอหน้ากัน แล้วพี่ก็มาวางยาผม ถ้าเป็นพี่ที่เจอแบบนี้ พี่จะรู้สึกยังไงหรอครับ แบงค์เอ่ยตอบกลับ เสียงเรียบนิ่ง แต่ทุกคำพูดมันล้วนเป็นความจริง เพราะเขาเองก็ไม่รู้ว่าควรรู้สึกยังไง ถ้าพี่ไนท์คือคนที่รู้จักกันมาก่อน เขาคงเสียใจที่โดนทำแบบนั้น พี่ขอโทษที่ทำอย่างนั้น เพราะพี่ไม่รู้จะเข้าหาเรายังไง เลยใช้วิธีนั้น แล้วอีกอย่างที่พี่บอกว่าพี่สนใจแบงค์ พี่พูดจริงๆนะ แบงค์ให้โอกาสพี่แก้ เฮ้ย อะไรวะ ยังไม่ทันจะพูดจบ ร่างของไนท์ก็ถูกใครอีกคนผลักให้ออกห่างจากแบงค์จนล้มลงกองกับพื้น ยังมีหน้ามายุ่งกับเด็กนี่อีกนะ เสียงทุ้มดุดันเอ่ยขึ้นทำเอาไนท์ตวัดตาขึ้นมองทั้งพยุงตัวเองลุกขึ้น นี่แกอีกแล้วเหรอไอ้หน้าโหดถามจริงแกเป็นอะไรกับน้องถึงได้ตามติดอย่างกับสัมภเวสีเฝ้าขอส่วนบุญแบบนี้ ไนท์ตอบกลับอย่างไม่สบอารมณ์เพราะนี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่คนคนนี้เข้ามาขัดจังหวะตอนเขาอยู่กับน้อง ปากดี รู้แบบนี้ คืนนั้นกูน่าจะสั่งให้ลูกน้องตัดลิ้นมึงแล้วค่อยปล่อยมึงออกจากผับ คำพูดและแววตาที่ไม่มีแววล้อเล่นทำเอาไนท์เสียวสันหลังแปลกๆแต่ถึงอย่างนั้นตอนนี้เขาก็อยู่ในรั้วมหาลัยไอ้หน้าโหดนี่คงไม่กล้าทำอะไรหรอกมั้ง แบงค์เป็นแฟนกับไอ้หน้าโหดนี่เหรอ เมื่อเห็นว่าคุยกับคนหน้าโหดน่าจะไม่ได้เรื่องอะไรไนท์จึงหันมาถามแบงค์แทน อ๋อเปล่าครับแค่คนรู้จัก ไนท์หันกลับมาแสยะยิ้มให้วินก่อนเอ่ยขึ้นอย่างเย้ยหยัน ตอนแรกก็นึกว่าเป็นแฟนน้องที่แท้ก็แค่คนรู้จักแต่เสือกทำตัวเป็นหมาหวงก้าง วินขบกรามแน่นเดินเข้าไปหาไนท์ก่อนกระชากคอเสื้อของอีกฝ่ายขึ้น ระวังปากหน่อย อย่าคิดว่าอยู่ในรั้วมหาลัยแล้วกูจะไม่กล้าทำอะไรมึง คงไม่รู้ใช่ไหมว่าหมาบ้าเวลามันหวงก้าง มันกัดไม่เลือกหน้าและไม่เลือกสถานที่ด้วย กูขอเตือนอย่ามายุ่งกับเด็กนี่อีก พอเถอะเฮียนี่มหาลัยนะ แบงค์รีบเข้ามาดึงคนโหดให้เดินออกจากที่นั่นพางกวาดตามองไปรอบๆเพราะตอนนี้เริ่มมีนักศึกษาหลายคนมองมาที่พวกเขาแล้ว แบงค์ถูกคนโหดลากมาที่ห้องส่วนตัวภายในผับหรูของอีกฝ่ายเพียงแค่ประตูปิดลงร่างของแบงค์ก็ถูกคนโหดผลักลงไปนอนที่เตียงทันที มันวางยามึงนะทำไมยังไปคุยกับมันอีก